สวัสดีครับพบกับ EZX X1 5G นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ขนาดพกพาง่าย สามารถฉายได้ความละเอียดสูงสุด 1080p นะครับ แต่ก็สามารถขยายได้สูงสุดเทียบเท่าจอ 120 นิ้วเลยทีเดียว ก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ แล้วก็รองรับพอร์ตเชื่อมต่อหลากหลายนะครับ สามารถต่อ USB ได้ 2 ช่อง HDMI 2 ช่อง มีช่อง AV แล้วก็ AUX ด้วยนะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศด้านหลัง แผงควบคุมจะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้มีทั้งรีโมทแล้วก็สามารถควบคุมจากตัวเครื่องได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวปรับโฟกัสนะครับ ก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ 120 นิ้วอย่างที่บอกไป การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เสียบไฟแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับห้องที่เป็นแบบ มีฉากขายด้วยนะครับ สูงสุดที่ 100 นิ้วอยู่ที่ 799 ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้สามารถรองรับเชื่อมต่อแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือมือถือผ่านระบบไร้สายได้นะครับ หรือ Miracast ก็คือ cast ผ่าน Wi-Fi นั่นเอง ซึ่งบอกว่าเลยว่าโคตรสะดวกนะครับ โคตรสะดวกจริงๆ แล้วก็รองรับ USB รวมถึงใช้งานอื่นๆเนาะ อย่าง HDMI นะครับ ก็สามารถเสียบ Mi Stick เพื่อดู Netflix ได้นะครับ ต่อกล่องอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็สะดวกดีสำหรับใครที่เน้นฉายแบบจอใหญ่ๆนะครับ แต่ไม่มีตังค์ซื้อทีวีเนาะ ราคาเขาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ ก็หาซื้อได้แล้วผ่านร้าน Easy Case Shop ตามที่เห็นเลยนะครับ รับประกัน 1 ปีแล้วก็มีอะไหล่ซ่อมชัวร์ๆ 100%